เดี๋ยว
ความสุข
สบาย
รอ
แม่น้ำคือหยัง
ดีเด้อพี่น้อง
ภูเขา
อันนี้ก็มาแต้มความสุขแม่น้ำเห็นห้องนอนให้
นี่ได้ของนอน
ความสุขของแม่น้ำก็คือภูเขาว่าซั่นแต้มให้อีกไปเห็นภูเขาว่าซั่น
เก็บไว้เลยโอ้ย
นะ
บอนะจ้า
นาซาแต้มหยัง
แต่เมือน
ได้คนมาเลี้ยงเพิ่มอีกเลยผม
นี่เด็กเพื่อนไปนะ
มาเพิ่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้คนกัน
ได้มาเพิ่มอีกคือเก่า
โอ้ยอีหนุ่ยอย่าบ้างให้แม่ดิดะ
มาอีกแล้ว
มาบ่ได้หยุดได้เลยนี่ว่านะ
บอกกันน้องเมียมเมียมอยู่
กำลังเขียนของแม่น้ำ
กินข้าวแรงกับอะไร
น้าซ่ายังมาให้เราเขียนเออเนี่ยน้าซ่ายังมาให้เรากิน
ยังบอก
เอ
เนื้อเด้
อย่างคือกัน
น่าขี้ตัวนะ
ดูอะ
ขึ้นมาอะไรขี้ตัวกินแล้วว่าซั่น
ถ้าลืมไปแต่ตอนนั้นเขาขีดกาเขาว่าเขากิน
ไป
ลุกลุกก่อนลุกก่อนให้
แล้ว
ลุกลุกลุกไป
แม่น้ำกวาดเพื่อนก่อนผู้ไปเขียนอยู่ระเบียงผู้ไป
ระเบียง
ความสุขบอนอัน
เตรียมตัวไปหากินข้าวพูหาหลังมือไป
ภูเขา
เออ
พร้อมที่กินข้าวแล้ว
อ่า
มีหมูแล้วแซวๆอยู่ เอ้านี่เขียนคนละหัวกันโลดเอ้า
ต่อได้จ๋าเอารถตัวนั้นมาบ้าบ้าโอ้ย
มาหากันกันนั่นนี่แหละพี่น้องลูกว่าสวัสดีปะลุง
สวัสดีป่าลุง
มาชาสวัสดีปะลุงลูก
นู่น มาซะ
สวัสดีป่าลุง
ไอ้ดีดี
นบน้ำนบน้ำ
ฮะ
นบน้ำนบน้ำ
ดีดี
สวัสดีป่าลุงอ๊ะ
อยากกินหมูกระทะ
อืม
หมูกระทะเลยเนี่ย
แต่
เดี๋ยวพากินหมูกระทะภูเขาถ้าน้องไม่ออก
น่ะ
กินอาหารให้ลูก
เห็ดกินพี่น้องเอ้ย
ล้างมือไปไปล้างมือมากินข้าวก่อน
ปิ้งชิ้นหมูเนี่ย
จ้าเก็บไว้เลยจ้า
กุ้งกุ้ง
เก็บไว้ยังล้างมือแล้วจะไม่เออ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 ไปมาแล้วพ่อล้างมือ
เทียงกันอยู่บัมบัมอยู่พี่น้องเอ้ยนี่อาหารเขากันเนี่ย
หมูเดี๋ยวไม่ได้พักผ่อนแล้วปะลูกเอ้ย
ไปกินกินกิน
ลูกไม่น่าในตกใจเลยนะคะว่ะ
ตกใจเห็นแล้วเว้ยแต่ละมือเที่ยงกันอยู่
ตกใจอำเภอน่ะแล้วเอ้ย
รับเลี้ยงเด็กเพิ่มอีกแล้วพี่น้องเว้ยวันนี้ เพิ่มมาอีกแล้วมัน
บ่ได้รับเลี้ยงให้แหละ
จะคนหนึ่งสองสามสี่
บรับเลี้ยงให้ได้สะอ้าว
อ่ะสี่คน
บ่รับเลี้ยงเข้าหามา
เออสบายดีพี่น้อง
แทนที่ได้นี้กับบ่เป็น
มากิน
กินยังกินนำกัน
อืม
สบายดีพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาหับชมกันให้กวาดเพื่อนแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวยัง
เดี๋ยว
กินรสแจ่วบอง
เออ
อืมจิ้มปิ้งหมูอ้าวอ้าวขยับ
เจ็บ
หมู
ให้
แขว
แขวบดี
จำแจ่วแล้วยังไม่ได้แขว
แม่ แม่
จ้า
เออพ่อแขวไว้นี่พูดอะไร
อืม
แม่นี่
เดี๋ยวให้นาซาทอนให้
เออ
เนาะนัด
แกงหน่อไม้ครับปิ้งหมู
ก็แม่คือเก่าตอนแรกๆตอนบายบายตอนเช้าไปเพิ่งเจอใหม่บอก
มันสองกินยังก็ไปจี
ตอนเที่ยงแม่พากินอะไร ปิ้งปลาเหรอ
ใช่นี่บ่น้องแม่คือสีมือแม่เป็นบ่ค่ะแม่บ่เอา
อืมไม่อยากกินสีมือแม่
แอบกินสีมือไผ่สีมือไผ่ว่าแอบกินสีมือไผ่คิดดีๆแอบกินสีมือไผ่ไม่อยาก
ไปกินสีมือแม่น้ำ
แล้วก็ไผ่เอ๊ะ
อยากอยากมากินแกงหน่อไม้น้ำบ่ตอนเที่ยง
อืมบาก
บ่ได้มา
เอาให้มา
กินกินรสเนื้อนะ
กินถูกกิน
อยู่เรื่องงานกับพากินต้มมาม่าดูนะ
อืมเดี๋ยวเมนูอาหารในทุก
สบายไปลุงยังอะไรต่อลุง
อืมโอ้ อันอิหยังวะทานกำลังมาบ่เนอะมันเจ็บแขวอ่ะแขวไม่ดี
แขวเออแขวแขวปะแนวแขวเออ
<laughs> ยำยำปากตัวเอง
เออ
เมียเมื่ออยู่กันมา
อืม
เขาเออเขาค้างเออ
อืม
เขาแข็ง
มีเรื่องของมันจะเป็นอันหนึ่งเอาออกบ่เบิดเอากลางคืนอย่าพากันร้องไห้นะ
โอ้ยหนูใช่แล้วจ้าคนห้าก็คือกันแหละห้าวันวีจากมือสองมือ
อืม
อืม
ของฉัน
เขามือไม่มีผมอ่ะ
สามมือบริวีเนี่ย
สี่มื้อละ
คือเท่านี้ฉันไม่ได้หวี ปลาค่ะ แต่ละคนแต่
แม่นลีได้แม่นความมันนะ
อืม
อืมมาตั้งแต่วันศุกร์วันศุกร์บ่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะ
อืม อืม
พูดอะไร
พุธอะไรมื้อนี้
อืม
ยังบ่ได้เมื่อเออเมื่ออยู่มื้อน่ะเนาะมีเมื่อมื้อหนึ่งบ่เมื่อนำอลีนะเด้
แล้วมือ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 กับวัน
วันเสาร์บ่
เออ
พี่กินหอดเป็นไงบ่
สุดทำไมแกงหน่อไม้เนี่ยสุดทำไม
เพื่อนบ่อยากกิน
ตัวใช่คันหน้าของเรา
คิดถึงยายไหมยายที่บ้านมึงคิดถึงไหม
มันไม่ผูกพันนะ
อืม
โอเค
คือจะดีอยู่นั่นไม่ใหญ่ตลอด
อืม
มันผูกพันถึงเราสิได้สิหายกะสิหอดคือเก่า
พี่เคยอยู่แต่กับแม่
อืม
แม่พอจะได้ก็อยู่ได้
แต่เอาไปห่อ
อยู่ฟาร์มงัวอยู่โคราชก็บ่ได้มีเพื่อนไม่หมู่
อืมเป็นไปคุยยาก
อีกกับมั่วเห็นกับแมว
เฮ้ยไม่ใช่อืม
อีกกับแมวไม่ใช่เห็นกับไผ่เห็น
ใหญ่นะ
อยู่โคราชทำอะไร
กับไผ่
เอาหญ้าให้งัว เอาเฟืองให้งัว
เอาเฟืองให้รวมกับอาหารแล้วก็ยา
อืม อืม
อืม เก่งอยู่เด้
บางทีก็ไปหาตัดยามาให้วัวกิน
อืมใครไปตัดแม่เหรอหนูก็เก็บเหรอ
อืม
เออแล้วก็ตัด
อืม
บางทีที่ไม่มีเกี่ยวก็ใช้กรรไกรตัด
อืม
อืม
จักนะจ๊ะ
มันก็ลำบากมาจะหน่อยเลยดิ
เออ
ลำบากกันแล้วเราไม่รอดอะยังไงมาอย่างหูจัก
อืมโตมาก็เก่ง
อันนี้เสียงอย่างตึ้งเลยเลยครับเนี่ย
อืมก็มันซึมมันรับ นี่จะพูดนาดูสิ มันบ่แม่พาไปงมปลาอยู่หวยบ่
เออ
งมปลาตรงไหน
อืม
เออ
งมปลาอยู่ตรงไหน
เอาที่ละเอาที่ละ
บนปลาหลายๆนะบ่จ๊ะ
ได้ไหม
บ้า
ไม่ก็ปลาอะไรกับเล่นบ่ได้อะสายได้อยู่ไหน
เห็นพ่อใหญ่อ่อยไหม
เห็น
พ่อใหญ่อ่อยมาช่วยมัดข้าวบ่
เอ๊ะเอ๊ะก็ไม่ได้ไม่ช่วย
เออเพิ่นมากินน้ำมันมันบ่
อืม
ก็เลยปล่อยไว้
ตั้งเข้ามา
น้ำมันนะอืมเขากินน้ำมันนะเดี๋ยวปานให้
เด็กอ้วนๆจ้อยๆเดินมาก็ได้เนาะ
บ่ค่อยได้กินนะบ่กินข้าวบ่หลายนะ
อืม
เจเนยเพิ่นโอ้ยบ่ว่าหลายเจเนย
ก็เลยก็ห่างจากเฮาไปเสียหาหมอ
อืม
กลับมาก็เห็นแต่พ่อก็แบบอยู่นี่น้ำกินเฮาพากิน
มันเขาเป็นเวลาเลยดูมันจะเล่นกับเล่น บางทีไม่กินข้าวเลย
ห่างเจ็บแผล
เขาอมเอาค่ะ
อืมบางอย่างขามันเจ็บ
แค่เป็นอะไร
เก็บ
อืม
คุยแถวคอน
แค่ก็จะถอนแล้ว
แค่เป็นคอนนี่คอนนั่น
อืม
นี่นี่สองบัง
ไม่หายจ้าออกหายเอาคอดมาโป๊กเลยเอามาโป๊กเลย
พวกผู้ที่เอาไปพวงเลย
อืม
อืมเขาจนเบิดมือนี่
ทำให้
อืมกินนะนี่คือจะนอนน้ำแม่พอแล้วข้าเบางนานนะน้องตัวแบบไปนอน
ไปดูหนังกินข้าวเสร็จ
ให้หยอดเลยเบิ่งล้างจบไปเหนียวมานอน
อืม
อืมไอ้โจ้หายจังให้บอกคู่มือบอกให้โจ้หูจักทุกอย่าง
อืม แล้วทุกอย่างหายบอกคือตัว
อืม
อันที่เขาก็รับเขาก็
อ่า
อันที่เขาก็รับ
ลูกมาแล้วงองแงเนยเนยอยู่ค่ะปัญหาไม่ได้มาสู้มันแฉไว้ลูกอีอีเอออนี่เปี้ยงลูกเจ็บมั้ย
เป็นไร
แล้ว
แถวไปยังไปแถวข้างหน้าข้างหลังไปจังอ่ะ
เจ็บคนนี้
บอ
อืม
ยงเหนื่อยนะ
รู้มาเสียวกันนั่นแหละ
เออ
มีปัญหาเรื่องแค้วแค้วเป็นอะไร แค้วไม่สบาย
แค่แบบเซ่เซ่บ่
อืม
แถวเป็นหลักซีซี <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยอาหารแรงเขาก็มีสำเร็จแล้วขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปไปพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อปะลุงเด้อ
บายดี
บาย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 เป็นบ่
อ่า
บายบาย
บายบาย
บายแล้ว
ยังบ่
อืม
ไม่ค่อยมาปาก
เป็น อืมบ่ค่อยมักปากปานใดแต่
เจอกับเนยแหละโอ้ย
เอาบอกกับเนยแล้วว่าเป็นเป็นปะลุงเอ้ย
อืม บ้านแตกทะเลขาด
เราให้จำกับเจ้า.